กับ กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผม DEVilRIPTIDE อยู่กับเกม อาร์ วี นะครับผม อยู่กับ skin Elsu skin ใหม่หล่อสุดหล่อเฟี้ยวนะครับผม อ่า ผม เดี๋ยวจะซื้อให้ดูนะครับผม แต่ก่อนอื่น อย่าลืม กดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆไป นะครับ อย่าลืมไลค์ด้วยล่ะ นะ โอเคเปล่า นี่ดู skin อย่างเท่ skin อย่างเท่เลยอ่ะ นี่ครับผม ผมกดไปแล้วนะครับผม ลดราคาได้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ซื้อเลย ซื้อเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม แล้วก็รับ อ่า อย่างเท่ ลงแรงดีกว่าไหมเนี่ย ผมลงแรงนะครับ ครั้งนี้ เสียดายไม่เป็นไร นะครับ ลงแรงกันดีกว่า นานไป เออเมื่อกี้เมื่อกี้
มีคนมี
เมื่อกี้ผมเอ่อได้ ไม่ได้เล่น carry นะครับท่านผู้ชม
แต่
ผมตะกี้ผมไม่ได้เล่น carry นะครับท่านผู้ชม เอ่อผมเนี่ยเลยมาเล่นห้าห้าแทนนะครับผม โดย โดยบังเอิญ โดยบังเอิญ นะครับ ไปกันเลยดีกว่าไหม
ปอกดเลยพี่ปอ
โอเค โอเค ได้ยินไหม ได้ยินไหม ขอ test ก่อน
ได้ยินได้ยิน
เออ ไปกันเลย
ได้เล่น skin อีกแล้วมีคนมาแชร์ skin นี้อีกแล้ว
จ้า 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 ขอ carry นะขอ carry
ไม่รู้ว่า
ทีมของคุณเป็นฝ่ายแบน
ไม่รู้เลย พี่เล่นพี่เล่นฮายาเตะเปล่า
ไม่เล่นไฮยาเตะไม่เล่นไฮยาเตะ จะเล่นเอลสุ
ไม่เล่นก็แบนเลยพี่
เอาแบนเลยใคร
แวนเล่นไหมแวน
เอาเอลสุฉัน
แบนแบนไปแล้ว
ไม่
พี่พี่ปล่อยแก๊สให้ผมปล่อยแก๊สปล่อยแก๊สผมขอ
ถึงตาคุณเลือกแล้ว ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
ตาใหม่แล้วกัน อ่าท่านผู้ชมฟังข่าวร้ายนะครับผม ฟังข่าวร้าย โหมันไม่ได้จริงๆว่ะเพราะว่าลงแรงมันผมไม่ได้ ตัวที่ต้องการ จริงๆ ผมก็เลยต้องมาเล่นโหมดห้าห้าธรรมดานี่แหละดีสุดละ อ้าว ก็กดดีวะ
ภารกิจในครั้งนี้ข้าอาจไม่ได้กลับมา
เออ มา
ยินดีต้อนรับสู่ อาร์ โอ วี สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
เออ โอ้อย่างเท่ โอ้ย เหนื่อยหน่ายใจว่ะ
ป้อมเลนดักของเราถูกโจมตี ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
โอ้สวยอ่ะ เอฟเฟกต์สวยมากเลย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
โอ้
An enemy has been defeated.
โหเล็งไม่โดนเลยอ่ะ
Ultimate. You have defeated an enemy.
มาดิ มาดิ
Double kill.
This section still needs a touch of special inspiration.
Shut down.
Can't see the wasteland of the heart. Music is the only path.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เอ่อ อะไรวะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลัง
Your tower has been destroyed.
ถูกส่งออกไป ซิล
An enemy has been defeated. An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
เจ๋งแจ๋ว
โอ้นี่วางหวาน สวยนะเนี่ย มาดิวะ
Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated.
A little variation, written for today's unique you.
เกือบไปแล้ว
An enemy has been defeated.
เกือบตาย
This section still needs a touch of special inspiration.
Your team has destroyed a tower.
เกือบไปแล้วเว้ย
Team has destroyed a tower.
เอ่อจะพูดยังไงต่อดีนะครับท่านผู้ชม ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะพูดอะไรดี
This moment's
ในเมื่อแบบ
then forget it when the
เอ่อก็มาอย่างเงี้ยเนาะกลางโดนเล่นแล้วครับผม
Your team has destroyed a tower. Bloodbath.
Changes come in many forms, some visible, some invisible.
ไม่ต้องมีผมก็ได้นะ
Ultimate. An enemy has been defeated. Dominating.
Let loose. Here, no one will.
Your team has destroyed a tower. Legendary!
Have some drug.
โอ้
Destroyed a tower.
ใส่หน้าโอ๊ยใส่แว่นตาด้วยปะเนี่ย ไม่เห็น
Shut down. An enemy has been defeated.
ยิงไม่โดนจ้า
Cats in the city become kindred spirits to electronic music.
สวย
Forward to the next.
Bloodbath.
เหมือน skin ย้อมแมวยังไงไม่รู้เว้ย มันดูย้อมแมวยังไงดูมีหางด้วยแหละเนี่ย
Enemy has been defeated.
ใช่หรือเปล่านะไม่แน่ใจเหมือนกัน
Remember this moment's feeling. Then forget when the call.
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
A little variation. Didn't take name
โอ้ยอย่างเจ็บเลยกาลี
Onslaught.
Song, and I'll create a miracle.
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
Bloodbath. Shut down. Your team has destroyed a tower.
สวย
Ultimate. Onslaught.
ยอดเยี่ยม
Double kill. Triple kill.
Relax. Don't be so serious.
ยิงก็ไม่โดนโอ้
Executed. An enemy has been defeated.
สุดยอด
Legendary. Ultimate.
โดนตัวอื่นแทน โอ้โห แตก ยังไง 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 สวย
What's on the agenda for today's impromptu performance?
An ally has been defeated.
The mixer will remember every change belongs to us.
โจมตี Dark Slayer
มามะ
Countless possibilities.
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
Song and I'll
ช่วยด้วยโจมตีบ้านศัตรู Dark Slayer ออกมาแล้ว
Your tower has been destroyed. An enemy has been defeated.
โอ้จะโหดไปไหนวะนั่นน่ะ
Have some drums. Hmm. Nice style.
Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated.
เออ เอาดิ
Legendary!
โอเคครับ จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม สำหรับคลิปคลิปนี้
Enemy.
สำหรับวันนี้ ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ดูสิ ว้าว ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดี บ๊ายบาย แล้วก็อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับผม อย่าลืมล่ะ บ๊ายบาย